ผียายหวานย่านตลิ่งชัน ยายหวานเป็นแม่ค้าเรือแจวขายของที่เสียชีวิตระหว่างตั้งครรภ์ มักปรากฏร่างให้เห็นริมถนนชักพระ ยืนโบกสามล้อหรือตุ๊กตุ๊กที่ผ่านไปมา บางครั้งก็ห้อยหัวจากต้นไม้ริมคลองชักพระ จนคนที่พายเรือผ่านคลองนี้ ต้องไปพายชิดคลองอีกฝั่งหนึ่ง เมื่อเห็นกันบ่อยเข้า ชาวบ้านตลิ่งชันจึงเข้าไปหาหลวงพ่อช่วง เจ้าอาวาสวัดจำปา ให้มาสะกดวิญญาณ โดยทำพิธีกับเรือจ้างของยายหวาน และนำเรือของยายหวานมาเก็บรักษาไว้ที่วัดจำปา จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ มีชาวบ้านไปพบเรือจ้างลำนี้ที่ใต้ถุนกุฏิหลวงพ่อช่วง ที่มรณภาพไปหลายปีแล้ว ชาวบ้านที่อายุ 60 ปีขึ้นไป นึกถึงเรื่องราวน่ากลัวของผียายหวานได้ จึงนำเรือลำนี้มาตั้งไว้ให้คนได้ขอโชคลาภ